ที่นี่ไม่มีลาพักร้อน กฎบริษัทก็คือกฎต้องทำตาม แต่กฎหมายกำหนดให้สิทธิ์ลูกจ้างได้ลาพักร้อนเมื่อทำงานครบ หนึ่ง ปี เรื่องนี้มีคำถามเข้ามาเยอะมาก แล้วบริษัทบอกว่าไม่มีล่ะ ได้ไหม ผิดไหม อี พี นี้พลอยขอเคลียร์ทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ลาพักร้อน เรามีสิทธิ์ยังไง มีสิทธิ์ไปเรียกเงินคืนอย่างไร และเรียกได้ในกรณีไหนบ้าง เริ่มเคลียร์กันเลยค่ะ ทำงานมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยได้ลาพักร้อนเลย ก็นายจ้างบอกไม่มี แบบนี้มันได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ และพลอยต้องบอกว่าคุณเสียสิทธิ์ไปแบบที่บางส่วนเรียกคืนไม่ได้ด้วย เนื่องจากว่าอายุความในการเรียกค่าจ้างวันลาพักร้อนคืนนั้น มีอายุความแค่ สอง ปี พลอยขอเคลียร์เลยนะคะ ถ้ากฎหมายกำหนดให้สิทธิ์ลูกจ้างว่าต้องมี แต่นายจ้างกำหนดขึ้นเองว่าไม่มี ผลก็คือผิดกฎหมาย กฎบริษัทไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายนะคะ คำถามคือ ก็นายจ้างบอกว่าเธอเซ็นยินยอมไปแล้วไง ก็ต้องเป็นไปตามนั้น พลอยขอเน้นย้ำเลย กฎบริษัท ข้อตกลง ข้อสัญญาที่ขัดต่อกฎหมาย แม้เซ็นรับทราบยินยอมไปแล้ว ก็ตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเราจำเป็นต้องทำงานไปก่อน ไม่สะดวกหางานใหม่ตอนนี้ พลอยขอแค่ให้คุณรู้สิทธิ์ของตัวเอง รอให้ถึงวันที่ลาออก แล้วยังไม่ขาดอายุความ เราสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ เรียกคืนได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วกฎหมายกำหนดสิทธิ์ให้ลูกจ้างลาพักร้อนอย่างไร ลูกจ้างทุกประเภทในสัญญาจ้างแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรายวันรายเดือน ซับคอนแทค หรือสัญญาจ้างชั่วคราว เมื่อทำงานครบ หนึ่ง ปี พรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สามสิบ กำหนดให้ลูกจ้างได้สิทธิ์ลาพักร้อนอย่างน้อย หก วันทำงานต่อปี โดยนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะกำหนดวันหยุดให้กับลูกจ้าง ซึ่งความหมายก็คือนายจ้างเขามีสิทธิ์ที่จะบังคับให้เราหยุดวันไหนก็ได้นะคะ รวมไปถึงนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะไม่อนุมัติวันลาพักร้อนตามวันที่ลูกจ้างขอ แต่นายจ้างก็ยังมีหน้าที่จัดวันหยุดวันอื่นให้แทน เพื่อให้ลูกจ้างได้สิทธิ์ครบ หก วันทำงานต่อปี และในวันลาพักร้อนนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างตามปกติด้วยค่ะ แล้วถ้านายจ้างจัดวันลาพักร้อนให้ลูกจ้างไม่ครบ หก วันใน หนึ่ง ปี กฎหมายกำหนดอย่างไร นายจ้างสามารถให้ลูกจ้างสะสมไปใช้ในปีต่อไป หรือจ่ายเป็นค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้างแทนก็ได้ ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา หกสิบสี่ โดยวันลาพักร้อน หนึ่ง วัน มีค่าเท่ากับค่าจ้าง หนึ่ง เท่านายจ้างให้วันลาพักร้อน สาม วันต่อปีผิดไหม เรามาทำความเข้าใจ สิทธิ์ของลูกจ้างตามกฎหมายไปพร้อมๆกันนะคะ ง่ายๆเลยอะไรที่กฎหมายกำหนดว่าลูกจ้างจะต้องได้สิทธิ์เท่านี้ แต่นายจ้างกำหนดให้สิทธิ์น้อยกว่า นั่นคือผิดกฎหมาย แต่ถ้านายจ้างมีการกำหนดให้สิทธิ์มากกว่าที่กฎหมายกำหนดนั้นไม่ผิดนะคะ และต้องเป็นไปตามนั้นด้วย เช่นกำหนดให้ลูกจ้างได้สิทธิ์เวลาพักร้อน สิบ วันทำงานต่อปี ถ้านายจ้างไม่จัดเวลาพักร้อนให้กับลูกจ้างเลย ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้ค่าทำงานในวันหยุดเท่ากับ สิบ วันนะ เนื่องจากว่าเป็นไปตามที่นายจ้างกำหนดไงคะ นายจ้างจะมาอ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้แค่ หก วันตามกฎหมายไม่ได้นะคะไม่เคยได้ลาพักร้อนเลย ไม่เคยได้สะสม และก็ไม่เคยได้ค่าจ้างด้วย ทำยังไงได้บ้างคะ เบื้องต้นเราสามารถแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อให้พนักงานตรวจแรงงาน เข้าไปตรวจสอบองค์กร ซึ่งเราสามารถแจ้งโดยไม่เปิดเผยตัวตนได้ค่ะ แต่ถ้าไม่อยากแจ้งตอนนี้ อยากลาออกมาแล้วไปเช็คบิลทีเดียว ก็ทำได้เหมือนกัน พลอยก็ต้องขอแนะนำว่าอายุความ สอง ปี ซึ่งถ้าเราลาออกมายังไม่ขาดอายุความเราไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้ทั้งหมดเลย แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายจ้างจะต้องเสียดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย โดยสรุปนะคะ กฎบริษัทที่กำหนดมาแล้วให้สิทธิ์ลูกจ้างน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนด นั่นคือผิดกฎหมาย นายจ้าง hr ไม่มีสิทธิ์กำหนดกฎขึ้นมาเอง แล้วเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ แม้จะมีการเซ็นรับทราบยินยอมไปแล้ว ก็ตกเป็นโมฆะ ลูกจ้างสามารถไปเรียกเงินคืนไปเช็คบิลย้อนหลังคืนได้ทั้งหมดเลย แต่ยังไงก็ตามพลอยก็อยากให้นายจ้างและ hr มีการกำหนดนโยบายที่เป็นไปตามกฎหมายตั้งแต่แรกนะคะ เพื่อความถูกต้องและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กรด้วยค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม Lawเคลียร์ด้วยนะคะ